Top of the World วันนี้วันเสาร์เที่ยวกันปลายฤดูหนาวที่หุบเขาอวตารจางเจียเจี้ยประเทศจีน แล้วบินลัดฟ้ากลับมาประเทศไทย ชวนเที่ยวกรุงเทพบนเส้นทางกรุงธนบุรีศรีมหาสมุทรสู่รัตนโกสินทร์อินท์อโยธยา ไหว้พระวัดสำคัญต่างๆ ในรัตนโกสินทร์และธนบุรี เพื่อความเป็นสิริมงคลช่วงปีใหม่ และถวายคาราวาลัยแด่สมเด็จพระพันปีหลวง ติดตามชมกันจนจบรายการนะครับ สวัสดีครับ Top of the World นะครับ เราพบกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา สิบนาฬิกาสิบนาทีทาง Top News ช่อง เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ เราก็พาไปเที่ยวกันตามสไตล์ Around the World ตามสไตล์คนคอเดียวกัน พูดคุยกันสนุกสนานครื้นเครงนะครับ ในทุกๆสัปดาห์ก็จะมาคุยกันว่าจะไปเที่ยวไหนกันดี ผมอยู่กับพี่ตะเกิงสมทรัพย์ครับ สวัสดีครับพี่ตะเกิงครับ
ครับสวัสดีครับ
ก็คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้ถ้า ว่างๆก็นั่งทานขนมไปดูรายการเราไปด้วยก็ได้ <laughs> ขนมเราเนี่ยเป็นขนมดีอร่อยและมีประโยชน์นะครับ มีโปรตีนสูงถึง สามสิบ กรัม คือปกติเราทานไข่ไก่ใบหนึ่งแค่ เจ็ด กรัมเอง
ครับ
ไก่ขีดหนึ่งอ่ะได้ประมาณ สิบ กรัม
อืม
นะครับ เพราะพี่ต้องทานไก่เกือบตัวถึงจะได้โปรตีนเท่านี้ แล้วโปรตีนมันเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อร่างกายมากๆ มันจะช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรงทุกเพศทุกวัยนะครับ เพราะว่าถึงอายุเยอะบอกว่าฉันไม่ได้เล่นกล้ามฉันเอากล้ามเนื้อไปทำไม
ครับ
ต้องเอากล้ามเนื้อไปช่วยพยุงกระดูก กระดูกหัวเข่าเริ่มจะไม่ดีแล้ว แต่พอมีกล้ามเนื้อหัวเข่า มันก็จะช่วยให้กระดูกหัวเข่ามันเสื่อมช้าลง
ช่วย
หรือชะลอการเสื่อมของกระดูกหัวเข่ากระดูกสันหลังเริ่มบางเงี้ย มีกล้ามเนื้อไปหุ้มกระดูกสันหลังมันก็ช่วยพยุงกระดูกสันหลังแต่ว่ามันก็แน่นอนว่าต้องควบคู่กับการออกกำลังกายเพื่อรักษากล้ามเนื้อ
ครับ วันนี้ผมไปหาหมอมานะ
อืม
ก็คือไปตรวจไปตรวจไปตรวจตับไตไส้พุงเนี่ยนะหมอก็เห็นปุ๊บเขาก็บอกว่าเนี่ย
อืม
เอ่อกระฉับกระเฉงแบบเนี้ยยังไม่ต้องทานยาอะไรมาก
อืม
นะ แต่ก็หมายถึงว่าก็ต้องกินอาหารให้ครบห้าหมู่
ห้าโม
ใช่ไหมแล้วก็บอกว่าเนี่ยไปปีนเขาเปล่าบอกไม่ไม่ เดินเดินเดินเยอะไหมถ้าบอกว่าเวลาไปทัวร์เนี่ย
มันเยอะสิ
เราจะเดินประมาณหมื่นเก้า
ต่อวันใช่ใช่
ก็เลยเปิดเปิดมือถือให้หมอดูหมอหัวเราะเลยพอแล้วแค่นี้พอแล้ว <laughs> คือคือพูดง่ายว่าถ้าไปต่างประเทศเนี่ยนะฮะกราฟมันจะขึ้นอย่างนี้ใช่ไหม
เออ
ถ้าอยู่บ้านเนี่ยมันก็จะเหลือแค่นี้
ใช่เวลาอยู่กรุงเทพมันจะเดินน้อยมันก็จะ
มันก็จะเหลือแค่นี้นะ
ฮะ
ก็เอาหมอให้หมอดู หมอก็บอกว่าโอเคก็คือแค่ออกกำลังกายแล้วก็แน่นอนพอออกกำลังกายเนี่ยไอ้ของแบบนี้มันจำเป็นอย่างเวลาเราไปต่างประเทศเนี่ย
ครับ
เราจะเห็นลูกทัวร์หลายคนนะจำนวนหนึ่งเลยยิ่งถ้าเป็นอย่างญี่ปุ่นจะเห็นบ่อยกับจีนถ้าเป็นทัวร์ที่แบบว่าเป็นคนไทยเยอะๆเนี่ย
อ่า ครับ
เขาจะไปซื้อ นมที่มีโปรตีนสูง
อ่า สูงอ่ะ
นะฮะคือทุกคนเนี่ย
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ในร้านสะดวกซื้อเมืองไทยก็เยอะ
ใช่และที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะไปซื้อตัวเนี้ยทานก่อนนอน
อืมใช่
ก็หมายความว่าเวลาไปท่องเที่ยวเนี่ยไอ้โปรตีนเนี่ยมันจำเป็นแล้วก็อันนี้ก็มาอีกรูปแบบหนึ่งใครไม่อยากจะกิน
ครับ อ่า อุ้ยแต่นมโปรตีนสูงเนี่ยผมพูดจริงๆเพราะผมออกกำลังกายผมต้องทานโปรตีนให้ได้วันละร้อยสี่สิบกรัม
เออ
ดื่มนมโปรตีนสูงมันเลี่ยนแต่ว่า
ก็สลับกัน
เวลา ทานอันเนี้ยอร่อย <laughs> สลับรสก็ได้ไม่ต้องสลับกับนม
เอ้ยเอาเอาเอาราดไอติมได้ไหมเอาราดไอติมท็อปปิ้งอ่ะ
ฮะ มันน่าจะเป็นรสธรรมดานะรสวาซาบิไม่น่าจะเข้า
ก็เอาอันนี้ก็ราดปลาแซลมอน
เรามีสองแบบเรามีรสรสวาซาบิแล้วก็รสคลาสสิกนะครับจะมีสองรสชาติคือบางคนเนี่ยซื้อซุปไก่สกัดที่โฆษณาว่าโปรตีนสูงขวดเล็กๆเนี่ยนะครับขวดนึงเนี่ยมีโปรตีนแค่เจ็ดกรัมแล้วเราจะทานนะต้องบีบจมูกก็เลยดื่มเขาไม่ได้เพราะว่ามันคาวแต่อันนี้เป็นโปรตีนที่สูงแล้วสูงจริงสามสิบกรัมนี่สูงมากแล้วก็อร่อย
ครับ คือของบางอย่างนะ
ครับ
มันเป็นปฏิกิริยาทางจิตวิทยานะแต่ของบางอย่างเนี่ยมันไม่ใช่จิตวิทยามันจะต้องกินจริงเราเคยไปเที่ยวจางเจียเจี้ย
ครับ
พอเข้าไปในพื้นที่ที่มันเป็นชนบทของจีนเนี่ย
อืม
มันไม่มีกาแฟ
ครับ
นะตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ย ทุกคนโหยกาแฟ
ครับ
นะไม่มีกาแฟ
ครับ
พาเดินทั้งเมืองนะ
ครับ
มันไม่มี
ครับ
ทุกคนหงุดหงิดเลย
อืม
เสร็จแล้วพอขึ้นรถเราก็บอกว่าเอางี้ครับนั่งรถไปอีกประมาณชั่วโมงกว่าเราจะถึงเมืองใหญ่ เราจะสั่งกาแฟดังที่สุดของเมืองจีนให้
อืม
นะแล้วก็เอาเมนูให้ดู คุณเชื่อไหมอาการ โหยกาแฟเนี่ย
แค่เห็นเมนู
ไม่แค่ฟังว่าจะได้ทานนี่นะคือทุกคนเหมือนได้คาเฟอีนเข้าไปแล้ว คือคืออันนี้เป็นเรื่องที่แบบเจอกับตัวเองนะ
ครับ
หมายความว่าของบางอย่างอ่ะมันเป็นปฏิกิริยาทางจิตวิทยา
อ่า
แล้วทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสเหมือนได้กาแฟแล้วเพราะมันมีความคาดหมายแล้วพอไปถึงเราสั่งให้ทุกคนนะปรากฏว่า
ครับ อ่า ครับ
สั่งกาแฟครึ่งหนึ่ง สั่งอย่างอื่นเนี่ยอีกครึ่งหนึ่งแล้วกาแฟเนี่ยนะก็จิบ
ครับ อ่า ครับ
ไม่ได้ไม่ได้ดูดแบบ
ไม่ได้ดื่มเอื้อกเอื้อก
เออแต่อันเนี้ยมันต้องกิน
อันเนี้ยมัน
<laughs> เพราะมันเสริม
มันเป็นโปรตีนซึ่งมันมีประโยชน์มากๆนะครับกินจริงอร่อยจริงแล้วก็อย่างที่ผมเรียนว่าโปรตีนมันสูงแล้วโปรตีนเนี่ยช่วยทุกเพศทุกวัยไม่ว่าจะเป็นคนสูงอายุก็ต้องการโปรตีนเพื่อรักษากล้ามเนื้อที่สำคัญเนี่ยเวลาที่อย่างผมอะคุมน้ำหนัก
<laughs> ครับ อืม
ท่านผู้ชมที่รู้จักผมเนี่ยจะเห็นเลยว่าช่วงนี้น้ำหนักผมลดลงเยอะ
ครับ
แต่เราคุมน้ำหนักเราลดแป้งลดคาร์โบไฮเดรตลงไปลดไขมันลงแต่ว่าสิ่งที่ลดไม่ได้เลยนี่คือโปรตีน
อืม
เพราะว่าการที่เราลดน้ำหนักถ้าเราไม่เราไม่ทานอาหารให้ครบห้าหมู่เนี่ยเราไม่ได้สูญเสียเฉพาะไขมันเราจะสูญเสียกล้ามเนื้อเข้าไปด้วยเพราะฉะนั้นคนที่คุมน้ำหนักเนี่ยที่สำคัญคือต้องทานโปรตีนที่สำคัญเนี่ยนะครับ
อืม
ในถุงหนึ่งเนี่ยโปรตีนสูงแต่คาร์โบไฮเดรตต่ำ
อืม
คาร์โบไฮเดรตแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เอง ในขณะที่จะบอกว่าคอเลสเตอรอล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทานตัวนี้ไม่มีอ้วน อิ่มได้ไม่มีอ้วน แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในแต่ละวันก็ต้องทานอาหารหลักให้ครบ ห้า หมู่อยู่ แต่อันนี้ก็จะเป็นโปรตีนที่จะเข้าไปเสริมให้ทุกคนเนี่ยมีสุขอนามัยที่แข็งแรงที่สำคัญเนี่ยโปรตีนจะเป็นสารอาหารตัวหนึ่งที่ช่วยบำรุงสมองด้วย
ครับ
เมื่อกี้พี่เคยพูดถึงจางเจียเจี้ยเนี่ยเรามีทริปไปจางเจียเจี้ยด้วยนะครับในช่วงฤดูหนาวเขาบอกว่าสวยมาก
แล้วมีจิ๋วใจโกด้วยนะ
มีจิ๋วใจโกด้วยในฤดูหนาวจิ๋วใจโกเนี่ยเดือนมกรา
<laughs> ครับ
ส่วนจางเจียเจี้ยเนี่ยเดือนกุมภาพันธ์แต่จางเจียเจี้ยจะไม่หนาวมากเพราะว่าเราไปกันปลายกุมภาคือปลายฤดูหนาวกำลังจะเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิแล้วเราไปวันที่
กุมภา
ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ถึง หก มีนาคมนะครับเราก็จะไปเห็นจางเจียเจี้ยในมุมมองที่ไม่เหมือนใครนะครับโดยเฉพาะเวลาที่เราขึ้นลิฟต์ขึ้นไปเพื่อที่จะไปชมวิว
ครับ
ข้างบนเขาวิวข้างบนพี่เกิดไปแล้วจางเจียเจี้ยเนี่ยคือข้างบนยอดเขาที่เราขึ้นมาก็จะเห็นภูเขาสลับซับซ้อนเยอะแยะ
ใช่ก็คือเวลาเราไปเห็นหิมะบนภูเขาเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่เราจะเห็นเป็นเทือกเขา
อ่า
ก็คือเช่นเห็นฟูจินะเห็นเทือกเขาที่แบบยาวๆอย่างเงี้ยนะ
อืม ครับ
สลับซับซ้อน แต่เราจะไม่ค่อยเห็นหรอกที่มันเป็นเขาที่แบบสูงเป็นแท่งๆขึ้นมาแล้วก็มีหิมะ
เป็นแท่งๆอ่ะมันเขาตะปูอ่ะ อ่า
นะเพราะฉะนั้นเนี่ย แล้วก็ไอ้ประตูสวรรค์เขาเนี่ย
ครับ
ก็จะมีหิมะเนี่ยโปรยลงมาเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้การจัดในช่วงฤดูหนาวเนี่ยอันนี้ก็ต้องบอกว่าเราเคยได้ยินผู้คนที่เดินทางไปเที่ยวตอนหน้าร้อน
ครับ ครับ ครับ
คือทั้งร้อนและคนเยอะ
และ คู่คนแออัดมาก
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนไทยเราเนี่ยชอบหนาว
เท่าอากาศเย็น
แล้วก็ชอบคนไม่เยอะนะแต่ก็ต้องไปผจญกับความหนาวเย็นซึ่งเราคิดว่าน่าจะชอบมากกว่า
ครับ มันไม่หนาวมากครับพี่เทืองเพราะมันปลายแล้วเราไปยี่สิบแปดกุมภา
อืม แล้วพอหิมะลงมันก็สบายเราก็แค่ว่าเราเตรียมชุดกันหนาวนะรองเท้ากันหนาวรองเท้ากันน้ำ
อืม ครับ ครับ ครับ
แล้วก็กันลื่นนะก็ขึ้นไปเที่ยวกัน
อ่า ไอ้ตรงจุดนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าจุดชมวิวยอดเขาอวตารผมก็ดูภาพยนตร์เรื่องอวตารนะมันฉากไหน
คือยอดเขาอวตารเนี่ยมันก็คือเป็นแท่งๆนั่นแหละเพียงแต่ว่าเวลาเขาถ่ายทำจากของจริงมาเขาก็เสริมเติมแต่งตอนที่เขาเกิดพวกนาวีบินว่อนอยู่บนฟ้าเนี่ยเทือกเขาที่เป็นแท่งๆขึ้นมา
อ่า อ่า เขาก็เอาภาพนั้นมาแล้วก็ใส่ เอ ไอ ประกอบให้มัน
ใช่ใช่ใช่
เป็นภาพแบบว่าภาพนี้ก็คือใช้ภาพของวิวเทือกเขาอวตารในภาพที่เห็นอยู่ในรูปตอนนี้เป็นหลัก
คือมันเป็นภูเขาที่แปลกจริงๆนะฮะมันก็เลยโด่งดังขึ้นมาแล้วก็กลายมาเป็นจุดกำเนิดของการท่องเที่ยว
ครับ ครับ
วิวซึ่งจีนเนี่ยมีวิวแบบเนี้ย
ครับ
เป็นร้อยๆแห่ง
อืม
นะมันสวยอ่ะมันเลยเป็นของแปลก
มัน แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยทริปนี้ก็จะไม่เหมือนทริปอื่นๆเพราะว่าเรานอนกลางหมู่บ้านโบราณฟูหลงเจิ้น
ครับ
พอหมู่บ้านโบราณฟูหลงเจิ้นเนี่ยเมื่อเขา คือเขาเอาหมู่บ้านโบราณเก่าแก่อายุเป็นร้อยปีเนี่ยเอามาพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ซึ่งเป็นที่นิยมมากในจีนปัจจุบันนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะนโยบายของสีจิ้นผิงเนี่ยพอเขาสนับสนุนการท่องเที่ยวเนี่ยเขาเข้าไปถึงบรรดาชนกลุ่มน้อยด้วยซึ่งเป็นหัวใจสำคัญแล้วในแถบนั้นเนี่ยชนกลุ่มน้อยก็จะอยู่ทางใต้ของประเทศจีนและพื้นที่สวยๆจับจิตจับใจเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่ที่ชนกลุ่มน้อยเนี่ยอยู่อาศัยมานานนานแล้วเพราะฉะนั้นเวลาเขาไปพัฒนาหมู่บ้านเนี่ยมันก็จะเป็นหมู่บ้านแมวบ้างมงบ้างนะเผ่านั้นเผ่านี้บ้างนะก็เลยทำให้ผู้คนในท้องถิ่นเนี่ยได้รับอานิสงส์ได้
อืม ครับ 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 ครับอืม อืม
เรื่องของเศรษฐกิจดีขึ้น
ครับ แล้วหมู่บ้านโบราณฟูหลงเจิ้นที่นี่เนี่ยความสวยงามอันหนึ่งก็คือมันมีน้ำตกฟูหลง ซึ่งผ่ากลางหมู่บ้านเลย
ครับ
แล้วมันสวย แล้วพอบ้านโบราณเนี่ยคุณผู้ชมนึกถึงภาพเขาประดับประดาไฟ <coughs> พอตอนกลางคืนยามค่ำคืนเนี่ยมันเปิดไฟขึ้นมามันสวยงามมาก ที่เราบอกเราไม่เหมือนคนอื่น เพราะว่าทัวร์ทั่วไปเนี่ยเขาไม่ได้ไปนอนในหมู่บ้าน
เขาก็ชมตอนเปิดไฟ
เขาไปตอนกลางวัน แล้วพอค่ำๆเขาก็กลับ
อ่า อ่าเปิดไฟก็กลับอ่า
นะครับ ที่เขาไม่ไปนอนค้างคืนในหมู่บ้านโบราณฟูหลงเจิ้นเนี่ยเพราะว่าที่พักมันมีจำกัดจำนวนมาก สองราคามันแพงห้องพักนะครับ
ครับ
ในนั้นเพราะว่าแล้วมันมีจำกัดอะเพราะเราอยู่ที่นู่นเนี่ย เฮ้ยเราไม่ต้องออกเดินทางเข้าไปเที่ยวในหมู่บ้านรอจนค่ำมืดค่อยออก เรานอนเปิดหน้าต่างดูวิวสวยๆของหมู่บ้านโบราณ ฟูหลงเจิ้นได้เลยจากห้องนอนของเรา ซึ่งมันสวยแล้วก็คลาสสิกมากๆ อันนี้จะเป็นสิ่งที่ทัวร์ Around the World เนี่ยไม่เหมือนใครนะครับแล้วทัวร์นี้ตอนโฆษณาออกตอนผมทำคอร์สผมยังแบบยังตะลึงว่าเฮ้ยทำไมราคามันถูกเนอะ <laughs> ออกมาเนี่ยไปเที่ยวสบายๆตาม Around the World โรงแรมมาตรฐาน Around the World แต่ว่าราคาทัวร์ครั้งนี้เนี่ยเพียงแค่ หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองได้ไปเที่ยวตามมาตรฐาน
ครับ
Around the World เลยนะครับ ก็เชิญชวนกันนะครับ ไปเที่ยวกันในช่วงปลายฤดูหนาว เน้นนะครับว่าเป็นปลายฤดูหนาวไม่ได้เป็นกลางฤดูหนาว เพราะฉะนั้นอากาศเนี่ยมันก็จะเริ่มมีความอบอุ่นขึ้นมาบ้าง มันจะไม่หนาวเหมือนเดือนธันวาเดือนมกราคม มันคือปลายกุมภาพันธ์กำลังจะเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิแล้วนะครับ ไปเที่ยวกันที่หมู่บ้านโบราณไปชมวิวสวยๆ ไปเที่ยวกันที่จางเจียเจี้ยหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของประเทศจีนแล้วก็เป็นหนึ่งในสถานที่ที่คนจำนวนมากจะไปแออัดกันในช่วงฤดูร้อนกัน แต่ว่าเราไปในช่วงฤดูหนาวซึ่งคนทิวทัศน์สบายๆชิลๆนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับ เดี๋ยวช่วงหน้าพี่ทะเกิงผมจะพาไปเที่ยวที่อื่นกันต่อครับ โดยเราจะเริ่มต้นที่วัดอรุณราชวราราม
ครับ
นะครับ ซึ่งเป็นราชวรมหาวิหาร วัดนี้เนี่ยเป็นชื่อเล่นก็คือวัดแจ้ง
อืมรุ่งรุ่งรุ่งอรุณ
เพราะ เพราะ ฉะนั้นเนี่ยเราก็ถือโอกาสในวันแรกของปีใหม่นะครับ ช่วงแรกๆของปีใหม่เลยเนี่ยเพื่อความเป็นสิริมงคลไปวัดแจ้งกัน เพื่อที่จะไปแจ้งเกิด <laughs> ปีนี้เราจะเกิดนะครับ เราก็จะไปเที่ยววัดแจ้งไปทำบุญไปสักการะที่วัดอรุณ Around the World พร้อมให้บริการในทุกด้านที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางและการท่องเที่ยว ตั้งแต่จองตั๋วเครื่องบิน โรงแรม ที่พัก รถเช่า หรือจัดทริปพิเศษแบบเฉพาะกลุ่มของท่าน เราพร้อมให้บริการเสมือนเป็นเลขานุการส่วนตัวทางด้านการเดินทางเลยครับ ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ใดมุมใดในโลก เพื่อการท่องเที่ยวหรือเพื่องาน ปรึกษาเรามาได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ หรือทาง ไลน์ แอด at around the world tour
Very Good โปรตีนแผ่นทอดกรอบรสวาซาบิและรสคลาสสิก ขนมดีมีประโยชน์โปรตีนสูง สั่งซื้อได้ทุกช่องทางออนไลน์ ช่วยเราช่วยเกษตรกร ข้าวหอมมะลิและข้าวไรซ์เบอร์รี่ทุ่งกุลาจาก Around the World สั่งซื้อได้ทุกช่องทางออนไลน์ ชุดผลิตภัณฑ์บำรุงผิวชิลระดับพรีเมียม ประกอบด้วยมอยเจอไรเซอร์ เซรั่มและครีมกันแดด สั่งซื้อได้ทุกช่องทางออนไลน์
กลับมาต่อช่วงที่สองนะครับกับ Top of the World ช่วงแรกเนี่ยผมพูดถึงสรรพคุณของ Very Good ไปซะมากมายเลย <laughs> ลืมบอกราคาครับ คือถุงหนึ่งเนี่ยปกติ เก้าสิบห้า บาท
ครับ
เป็นโปรตีนสูงมากนะครับ แล้วเนี่ยลองจับดูมันไม่ได้มีลมเยอะเหมือนกับขนมที่เราไปตามร้านสะดวกซื้อที่จับไปมีแต่มีแต่ลมราวกับซื้อลูกโป่ง แต่นี้เราจับไปเนี่ยมันมีเนื้อขนมอยู่ข้างในเลยนะ <laughs> เราใส่ลมเข้าไปพอให้ขนมมันไม่แตกเท่านั้นเอง มันหนักนะถุงหนึ่งเนี่ยตั้ง แปดสิบ กรัม ถุงหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่ารับประทานได้สองครั้ง เราก็เลยทำใส่ถุงที่เป็นซิปล็อก
ครับ
สามารถจะทานแล้วก็รูดซิปปิดไว้เอาไว้ทานคราวหน้าได้ถุงละ เก้าสิบห้า บาท สองถุงนะครับก็หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท จัดส่งฟรี แต่ว่าถ้าท่านไหนต้องการโปรโมชั่นช่วงนี้เพื่อนแนะนำเนี่ยนะครับซื้อ สิบ ถุงคละรสได้ บอกมาว่าต้องการรสคลาสสิกกี่ถุง ต้องการรสวาซาบิกี่ถุงคละรสกัน สิบ ถุงราคาเพียงแค่ เจ็ดร้อย บาทโหประหยัดไปตั้งสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แต่ถ้าซื้อ ยี่สิบ ถุงราคาถูกมากนี่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ อ่ะ ประหยัดลงไปอีกนะครับ เรียกได้ว่าเราต้องการจะแนะนำให้เพื่อนๆได้ทานกัน แล้วทุกคนทานแล้วเนี่ยติดใจ ผมพูดเลยว่าผมเอาไปให้คนชิมเนี่ยนะร้อยคนน่ะเก้าสิบห้าคนจะบอกว่า อร่อยมาก ส่วนอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะบอกว่าอร่อยแบบเกรงใจอะนะ แต่ว่าที่แบบดูสีหน้าแบบอร่อยแบบหยิบแล้วหยิบอีกบางทีแบบเฮ้ยผมให้ชิมไม่ได้ทานทั้งถุงก็หยิบไปทานทั้งถุงเลยก็มี <laughs> นะครับมันอร่อยจริงๆ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สีหน้าแสดงออกชัดเจนว่าอร่อยมาก ส่วนอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือบอกเขาคงไม่กล้าบอกผมหรอกว่าไม่อร่อย <laughs> แต่เขาก็บอกว่าอร่อยแบบสีหน้าแบบเขาอาจจะไม่ชอบผมก็ตามสไตล์แต่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชอบนะครับ ทีนี้เมื่อเมื่อกี้เนี่ยเราคุยกันว่าไปเที่ยวหมู่บ้านโบราณ ฟูหลงเจิ้นกับไปเที่ยวจางเจียเจี้ยในเดือนกุมภาพันธ์ไปเรียบร้อยแล้ว เรามีทริปชวนคนกรุงเทพชวนคนไทยเที่ยวกรุงเทพ
ครับ
เราจะเดินย้อนอดีตนะครับ ไปกับสองเมืองหลวงที่สำคัญของไทยก็คือกรุงธนบุรีศรีมหาสมุทร
ครับ
กับรัตนโกสินทร์อินทอโยธยานะครับเออทำไมเขาตั้งเออกรุงธนบุรีศรีมหาสมุทรเราเข้าใจได้ เพราะว่าในอดีตกรุงธนบุรีเนี่ย
ฮะ
เป็นหน้าด่านในการออกทะเลของกรุงศรีอยุธยา
ครับ
ก็จะมีการมาตั้งป้อม วิเชยนอยู่บริเวณนั้นเพื่อรับการค้าการขายจากต่างหรือการศึกจากต่างจากต่างชาติ
อืม
เพราะว่ากรุงธนบุรีเนี่ยเป็นหน้าด่านที่จะออกทะเลออกจากอยุธยาก็เลยชื่อว่ากรุงธนบุรีศรีมหาสมุทรในสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเออแล้วทำไมเขาตั้งชื่อว่ารัตนโกสินทร์อินทอโยธยา
คือผมเนี่ยก็ไม่ใช่นักประวัติศาสตร์แบบอาจารย์นุดีนะ ต้องไปถามอาจารย์นุดี
อาจารย์รุดีไปด้วยนะครับทริปนี้
อ่าแต่เราเปิดข้อมูลเนี่ยก็บอกว่า เอ่อชื่อเนี้ยหมายถึงกรุงเทพและกรุงศรีอยุธยา ก็คือรัตนโกสินทร์อินอโยธยาเนี่ยอินเนี่ยเป็นอินทะเนี่ยผมก็นึกว่าหมายถึงพระอินทร์นะแต่ถ้าเป็นฝรั่งก็ได้นะ
อืม อินภายในอโยธยา
อิน เออรัตนโกสินทร์อินอยุธยาก็เป็น
ไม่ใช่
<laughs> คือหมายถึงสองเมืองเพราะว่าท่านก็สร้าง
ครับ
กรุงเทพเนี่ยให้มันมีลักษณะเหมือนอยุธยานะแต่ว่าถ้าดูประวัติศาสตร์เนี่ยคนสมัยก่อนเนี่ยตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาแล้วเนี่ยเคยคิดจะย้ายเมืองหลวง มาอยู่ที่
ปากแม่น้ำ
เนี่ยแหละมาอยู่ตรงนี้
บางกอก
ฮะอยู่ที่บางกอกนะฮะเพราะว่ามันง่ายนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเขาสร้างเมืองเนี่ยเขาก็ดู location นะดูฮวงจุ้ยดูทำเล
อืม
เพราะว่าอโยธยาเนี่ยอยุธยาอยู่เข้าไปข้างใน แล้วก็เคยมีความคิดว่าก็ขยับมาตั้งข้างนอก
ใช่แล้วมัน
นะฮะ
อยุธยามันก็ทำศึกกับทางพม่ามาจนเสียหายยับเยินแล้ว
ครับ
ถ้าจะไปสร้างบูรณะขึ้นมาใหม่มันก็ใกล้พม่าที่จะบุกเข้ามา
<laughs>
ได้ใกล้ก็ไปอยู่ตรงนั้นแหละสามารถที่แล้วอีกอย่างหนึ่งในสมัยคือพระเจ้าตากสินมหาราชท่านก่อสร้างกรุงธนบุรีขึ้นมาเนี่ย
ครับ
ก็เพราะว่าท่านชำนาญการศึกทางเรือนะครับในขณะที่พอเปลี่ยนมาถึงรัชสมัยของพระยอดฟ้ามหาราชเนี่ยพระองค์ท่านก็เลยตั้งไว้ที่รัตนโกสินทร์ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามเท่านั้นเอง
ครับ ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะ ผมคิดว่าพวกเราเนี่ยในบรรยากาศแบบนี้นะ ในบรรยากาศช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่พวกเราได้รำลึกถึงอดีตที่รุ่งเรืองของประเทศไทยนะฮะ แล้วก็มาจนถึงปัจจุบัน เรื่องราวของสมเด็จพระพันปีหลวงเนี่ยบรรยากาศของสื่อมวลชน บรรยากาศของโซเชียลมีเดียทั้งหลายแหล่เนี่ย
อืม
มันชวนให้พวกเราเนี่ยหวนรำลึกถึงช่วงรุ่งเรืองที่สุดช่วงหนึ่งของประเทศไทยนะฮะ แล้วก็เราก็ได้พูดถึงเรื่องเก่าๆนะเรื่องเก่าๆนั้นก็ไม่ใช่จะมีเฉพาะเรื่องของบุคคล
อืม
แต่มีเรื่องของสิ่งของเรื่องของสถานที่ต่างๆเนี่ยนะเต็มไปหมดเลย
อืม
เป็นเป็นโอกาสดีที่เราจะเที่ยวกรุงเทพในบรรยากาศแบบนี้
ใช่
แล้วก็จุดที่เราไปเที่ยวเนี่ยก็จะอยู่ที่พูดง่ายๆว่าเป็นเมืองเก่านะแล้วก็เป็นศูนย์กลางของ กรุงเทพมาตั้งแต่อดีต
ครับ
เวลาเราไปเที่ยวต่างประเทศอ่ะเราก็เข้าไปโอทาวใช่ไหม
ครับ
ที่นี่ก็เหมือนกันวัดวาอารามทั้งสองฝั่งเนี่ย เป็นพื้นที่ ที่บรรพบุรุษของเราเนี่ยใช้มาเนี่ยนะหลายร้อยหลายพันปี
ครับ
นะแต่โดยส่วนตัวผมนะ ผมเห็นวัดต่างๆแล้วเนี่ยคือผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบเรื่อง
ครับ
ตำนานของ
ของวัด
<laughs> ผมชอบตำนานที่ในหลวงรัชกาลที่หนึ่งเนี่ย ท่านเนี่ยเป็นคนที่ออกศึก ไปทั่วประเทศ แล้วท่านเนี่ยก็ไปเห็นวัดวาอารามที่มันทิ้งร้างอยู่ในต่างจังหวัดอะ แล้วท่านก็ไปเห็นพระพุทธรูปที่มันถูกทิ้งร้างอยู่ตามที่ต่างๆเมื่อท่านมาสร้างกรุงเทพเมื่อท่านสร้างวัดโพ ท่านก็ให้อัญเชิญพระพุทธรูปที่ทิ้งร้างตามที่ต่างๆเนี่ย
ครับ
มาจัดสรร
ครับ
มาคัดสรรนะแล้วก็บูรณะใหม่เนี่ยเอาที่สวยๆเนี่ย
ครับ
มาไว้ที่วัดโพนะและนอกจากนั้นก็พระราชทานองค์อื่นๆเนี่ยไปไว้ตามที่ต่างๆนะฮะมันเป็นตำนานของการสร้างเมืองที่เต็มไปด้วย
ครับ
ศรัทธา
ครับ
ตรงเนี้ยที่แล้วแม้กระทั่งพระพุทธรูปหรือว่าเจดีย์ที่เคยอยู่ที่อยุธยาเนี่ยท่านก็เอากลับมาไว้ที่กรุงเทพคือ
ย้ายมาอัญเชิญมาที่กรุงเทพ
อ่า คือท่านก็ยังเป็นคนอยุธยาท่านก็คิดถึงความหลังแล้วก็เป็นการเอาเมืองหลวงเก่ามาตั้งอยู่ในเมืองหลวงใหม่
ครับ
ก็ทำให้เกิดความ
ครับ
ร่มเย็นเป็นสุขคือมันมีรากเหง้า
ครับ ครับ
มันมีความคนที่อยู่อ่ะ ก็มีความสุขอยู่บ้านตัวเองเหมือนคุณย้ายบ้านอ่ะคุณก็มีพระพุทธรูปจากที่เดิมอ่า
ครับ เอาของมาด้วย คือต้องเรียนคุณผู้ชมนะครับว่าทริปเที่ยวกรุงเทพเนี่ยที่เราตั้งชื่อว่ากรุงธนบุรีศรีมหาสมุทรสู่รัตนโกสินทร์อินทโยธยาเนี่ยนะครับ เราจัดขึ้นในช่วงปีใหม่ ก็คือเราจะเดินเราจะเที่ยวกันในช่วงวันที่
ครับ
สอง สาม สี่ มกราคมนะครับ
อืม
ก็จะฟังเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ย้อนอดีตถึงบุรพกษัตริย์ผู้สร้างบ้านสร้างเมืองนะครับ จนถึงยุครัชกาลปัจจุบันนะครับ
ครับ
เราก็จะได้มีโอกาสทำบุญไปตามวัดต่างๆที่พี่ตะเกิงพูดถึงนะครับ โดยเราจะเริ่มต้นที่วัดอรุณราชวราราม
ครับ
นะครับ ซึ่งเป็นราชวรมหาวิหาร วัดนี้เนี่ยเป็นชื่อเล่นก็คือวัดแจ้งเพราะ
อืมรุ่งรุ่งรุ่งอรุณ
เพราะ ฉะนั้นเนี่ยเราก็ถือโอกาสในวันแรกของปีใหม่นะครับ ช่วงแรกๆของปีใหม่เลยเนี่ย เพื่อความเป็นสิริมงคลไปวัดแจ้งกัน เพื่อที่จะไปแจ้งเกิด <laughs> ปีนี้เราจะเกิดนะครับ เราก็จะไปเที่ยววัดแจ้งไปทำบุญไปสักการะ ที่วัดอรุณที่วัดอรุณเองเนี่ยก็จะมีศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชอยู่ที่นี่
ครับ
มีศาลเจ้าพระยาพิชัยดาบหัก อยู่ที่นี่ด้วย
ครับ
เราก็จะไปสักการะแล้วก็ไปดูสถาปัตยกรรมสวยงามของ
พระปรางวัดอรุณ
พระปรางวัดอรุณ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์คู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทยกันเลยทีเดียว
ซึ่งเป็นต้นกำเนิดหอไอเฟล
<laughs> ไม่ใช่แต่มันสร้างในปีใกล้ๆกันมา
สร้างก่อน
อ๋อสหอยเฟลเลียนแบบให้อย่างนั้นน่ะ สร้างก่อนเป็นร้อยปีด้วยนี่
<laughs> ใช่
นะพอรูปร่างก็จะ
หลายปีอ่ะสร้างก่อน
คล้ายๆกัน
สร้างก่อนเยอะเลย
เนี่ยเรามีภาพกราฟิกที่ขึ้นให้ดูที่เราเอาครึ่งหนึ่งของไอเฟลมาประกบกับครึ่งหนึ่งของวัดอรุณเนี่ยจะเห็นได้เลยว่า
นะตอนที่เราไปเที่ยว
มีความใกล้เคียงกันนะครับแล้วก็ไปเที่ยววัดเทวราชกุญชรซึ่งวัดเทวราชกุญชรนี่ก็จะอยู่ติดกับ ธนาคารแห่งประเทศไทยใช่ไหมตรงนั้นเราก็จะไปไปเที่ยวกันไป
ครับ เข้าใจว่าที่นี่เนี่ย <coughs> มีเรือนไทยไม้สัก
อ่า
ขนาดใหญ่นะฮะ
ที่สร้างโดยคุณอุกฤษมงคลนาวิน
ใช่ใช่สวยมากสวยมากแล้วก็มีพระสยามเทวาธิราชจำลองอยู่ด้วยนะอยู่ที่นั่นนะครับ
สร้างไว้ ครับ ครับไปวัดระฆังโฆสิตาราม
วัดระฆังนี้ก็ต้องนู่นแหละฮะหลวงปู่เลย
อ่า
นะฮะสมเด็จวัดระฆังนะฮะ
ครับ สมเด็จวัดระฆังองค์ละหลายสิบล้านเลยครับ
ที่มีชื่อเสียง ไปสวดชินบัญชรใช่ไหม
ครับ แล้วก็ไปวัดกัลยาณมิตรนะครับ
วัดกัลยาณมิตรก็หลวงพ่อโตซัมปอกงนะเจิ้งเหออันนี้ก็จะตำนานนี้มาเลยนะฮะ
ครับ อ่า เราก็เราไปวัดที่ต่างชาติเขาเรียกกันว่า Marble Temple หรือวัดหินอ่อนซึ่งก็คือวัดเบญจมบพิตร
วัดเบญจมบพิตร ซึ่งก็จะมีสิ่งที่สำคัญเนี่ยนอกจากสถาปัตยกรรมแบบที่สวยงามแบบไทยแล้วเนี่ยนะก็จะมีพระพุทธชินราชจำลองนะ
หินอ่อนทั้งหมดนี่มาจากอิตาลีถูกไหม
ใช่แล้วก็เหลือจากการก่อสร้างพระที่นั่ง
อนันตสมาคม
อนันตสมาคมนะแล้วก็มาจัดสร้างวัดอยู่ใกล้ๆอยู่ด้านหน้าของพระที่นั่งนะครับ
นะ
แล้วก็อัญเชิญพระพุทธรูปทีแรกว่าจะอัญเชิญพระพุทธรูปมาจาก
พิษณุโลก
พิษณุโลกนะแต่ท่านก็ให้รอใหม่นะรอใหม่แล้วก็อัญเชิญลงมามาประดิษฐานที่นี่
อืม คือพระพุทธชินราชจากพิษณุโลกท่านไม่ยอมมา <laughs> คือไม่ใช่ท่านไม่ยอมมานะครับแต่ว่าชาวสองแควพิษณุโลกเนี่ยเขาก็รักของเขาหวงแหนเขาของเขา
เอาเป็นเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองเนี่ยไม่มีใครอยากจะ
เขาก็ขอ
<laughs>
พระมหากรุณาธิคุณจากรัชกาลที่ห้าว่าอย่าย้ายลงมาเลยรัชกาลที่ห้าท่านก็
คือคือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบว่าเกิดขึ้นทั่วโลกนะ
ฮะ
อย่างตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว อย่างพวกเวนิสเนี่ยไปที่ไหนก็เอาม้า
อืม
นะทองคำมานะนโปเลียนเห็นอยู่ที่เวนิสก็มาเอาไปไว้ปารีสอย่างเงี้ยก็คือของดีประจำเมืองอ่ะ
ครับ ครับ
นะอันนี้ก็แต่ว่าอันเนี้ยท่านก็ไม่ได้อัญเชิญลงมาก็ยังคง
ครับท่านก็เลยไม่อัญเชิญลงมานะครับก็เรียนนะครับว่าที่เราพูดนี่เป็นแค่น้ำจิ้มแต่ว่าคนที่รู้จักอาจารย์นุดีเนี่ยจะรู้ว่าอาจารย์นุดีเนี่ยเป็นคนที่เล่าเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ได้อย่างสนุกสนาน
ครับ ฮะไปเที่ยวกัน
นะครับราวกับเป็นเรื่องราวที่สนุกอะเหมือนนิยายเวลาแกเล่านี่แกจะสนุกแล้วแกก็จะใส่สีสันเข้าไปด้วย
คือเราเดินอยู่ในกรุงเทพอะแต่เวลาแกบรรยายแกอยู่ในยุคสมัยอยุธยา
ใช่เพราะอาจารย์นุดีเนี่ยแกคงอายุประมาณสามร้อยกว่าปี
แกอยู่อีกมิติหนึ่ง
แกมาตั้งแต่อยุธยาแกจะเล่าเรื่องได้อย่างละเอียดยิบจำชื่อเจ้านายในอดีตชื่อยาวๆจำได้หมดเลยทุกพระองค์นะครับซึ่งแกก็ราวกับว่าแกจะทำงาน ในสมัยนั้นก็ได้อยู่ต้นเป็นต้นเครื่อง อยู่ในสมัยนั้น
คือคนที่ผม เคยได้ยินว่าพูดกล่าวถึงชื่อเจ้านายชื่อ อะไรเหล่านี้นะฮะ
ครับ
ที่ผมได้ยินมาบ่อยๆเนี่ยหนึ่ง อาจารย์คึกฤทธิ์
ครับ
สองอาจารย์สศิวรักษ์นะที่จะ เล่าเรื่องสาแหรกของแต่ละคนพูดยศพูดอะไรถูกหมดนะแล้วก็มาอย่างอาจารย์ธงทองใช่ไหมอาจารย์เผ่าทองแล้วก็มาอาจารย์นุดีเนี่ย
อาจารย์นุดีนี่แหละสนุกมากนะครับ ทริปนี้นอนกันสบายๆที่โรงแรมแชงกรีล่าเราเลือกกรุงเทพวิงเป็นวิงที่หรูที่สุดของโรงแรมแชงกรีล่านะครับมาพบกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับวันนี้มาชวนกันไปเที่ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้มาพบกันใหม่อย่าลืมนะครับสั่งโปรตีนไปรับประทานระหว่างดูรายการเราไปด้วยวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ